หมอกควันนะครับอ่ะก็ฝากกัน
เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันแต๊ๆเลยนะเจ้า
ครับ มาแล้วครับเสียงแบบนี้
ถึงเวลาช้อปปิ้ง <laughs>
ถึงเวลาช้อปปิ้ง เตรียม ซี เอฟ กันนะครับ เป็นสินค้า OTOP วันนี้เป็นของแม่ริมเนาะคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวไปพอกันว่าตั้งแม่ริมเป็นมีอะไรอย่างน่าสนใจกันพ่องนะครับ ในช่วงของของดี NBT จ่วยบอกต่อครับ
ช่วยบอกต่อเจ้า
สวัสดีเจ้า วันนี้แม่สมศรีทองคำนะเจ้า จะได้มาแนะนำสินค้า OTOP ของอำเภอแม่ริมนะเจ้า อันนี้จะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ผ้าโครเชต์บ้านห้วยทรายนะเจ้า ที่ทั้งนั่งถักอยู่ ผลิตภัณฑ์เป็นชุดโครเชต์เป็นผ้าปูโต๊ะนะเจ้า อันนี้จะเป็นว่างานงานมานั่งทำสาธิตให้ดูนะเจ้า อันนี้ก็เป็นงานปักนะเจ้า งานปักงานลายขอเจ้าฟ้านะเจ้า ที่รับพระราชทาน อันนี้เป็น ลายขอ ทำจากใยกัญชงนะคะ แล้วก็มาตรงนี้ อันนี้เป็นที่เรารับพระราชทานลายขอเจ้าฟ้าเจ้า อันนี้ก็ทำจากบ้านของอำเภอแม่ริมนะคะ เจ้า อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์บ้านอำเภอแม่ริมหมดเลยเจ้า เจ้า ต่อมาเดี๋ยวอ้อมมานะเจ้า นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ OTOP เหมือนกันนะเจ้า ของกลุ่มบัวคำผ้าไทยของแม่ริมเหมือนกันเจ้า มาตรงนี้ก็จะเป็นใยกัญชงนะเจ้า เอ่อถัก knitting เป็นลายขอเจ้าฟ้าเหมือนกันนะเจ้า มีผลิตภัณฑ์มีหมวกมีหลายอย่างนะเจ้า มีผ้าพันคอเจ้า ค่ะ นี่สวยๆผลิตภัณฑ์ของแม่จะเป็นงานหัตถกรรมทอมือถักมือปักมือนะเจ้า ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างทำจากงานจากงานมือหมดเลยเจ้า ทั้งงานปักงานถักเจ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะเจ้า สามารถติดต่อที่เพจของแม่นะเจ้า ถักทอดีไซน์เชียงใหม่ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด ขอบคุณเจ้า
โอ
ซี เอฟ กันตัน้ก่อนตะกี้แคปหน้าจอกันตันว่ะ
งาม แต่ได้หันแล้วแล้วเล็งไว้ในใจ
ครับ
งามที่เป็นผ้าพันคอลาย
ประเดี๋ยวนี้คือ ละออนรุ่นใหม่เนี่ยทักโครเชต์
ขอ
knitting จ้างกันก็เปิ้นเปิ้นมีสอนในโรงเรียนกันก่อนเนี่ยบ่เขาบ่ค่อยหันไปได้อ๋อพูดถึงอ่ะเขาก็จะเห็นแต่ก่อนแต่ก่อนวัยของเขาเองก็คือแบบ
เจ้า อืม
ยังมาทักโครเชต์ทัก knitting ยังได้อยู่
เวลาว่างเนาะเวลาว่างเลิกเรียนหรือว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยต้องมาทำการบ้าน
ครับ
ถัก knitting กาโครเชต์กาเพื่อไปส่งครู แต่บัดเดี๋ยวนี้บ่หันมีเนาะ
ครับ นั่นน่ะกันเนาะ
อื
แต่นี่ก็คือเป็นเป็นลายขอเป็นลายพระราชทานตัว
เจ้า อืม
ใส่ไปแอลใส่ไปเนี่ยการก็ได้อ๋อชุดติดเปิดนำเสนอตะกี้
แม่น เจ้าจัดงามเลยนะเจ้า
ครับ
สนใจได้ที่อำเภอแม่ริมมันก่อ
ครับอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ไผ่ตีมีของดีอย่างอีบาเฉพาะเป็นเรื่องเป็นผ้าอย่างเดียวของกินของว่านอย่างก็ได้เหมือนกัน
เจ้า
คิว อาร์ Code อยู่หน้าจอแล้วนะครับ สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ถ่ายคลิปส่งมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวหอก็
<laughs> ตรงนี้เจ้า
นำเสนอคลิปก็ประมาณ สอง นาที สาม นาทีก็ได้อ๋อครับ
อืม
ยินดี
ส่งมาได้เลยยินดี
ส่งมาได้เลยในกลุ่มไลน์ของเรา
เอ็นบีทีจ้วยบอกต่อเฮ้อนะเจ้า
ครับ